สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้เมื่อยนั่งเก็บปลาหลายก็เลยละเดินออกมานอกจักหน่อยพี่น้อง มายืดแข้งยืดขาโอ้ยปวดเอว <laughs> ปวดแอวก็ปวดเอวแท้ๆ อืม ออกมาเดินเบิ่งน้ำว่าน้ำแห้งบ่หรือจั่งใด แห้งหรือว่าขึ้นมาเลยน้ำนี่ก็ดี โอ้ สงสัยน้ำมันขึ้นมาอีกแล้วนี่นะ มื้อวานนี่มันแห้งลงแล้วแห้งก็แห้งบ่ปานใดพี่น้อง แห้งพันห้าหกโมงแล้วมันเริ่มมืดโอ้ย ไปอยากลงไปกินหอยพอกมากินก็เลยบ่เห็น พาพี่น้องเดินก่อนเด้อ ไปเบิ่งทางนั้นก็มันแห้งบ่ ขอโทษขออภัยเด้อเสียงนกกระดังก็แก๊กก็แก๊กอันนี้นะอยู่ในป่าในดงนะพี่น้องเนาะ แกะปลาแล้วแล้วถุงหนึ่งก็เลยปวดแข้งก็เลยย่าง เดินก่อน พาพี่น้องเดินชมธรรมชาติจักหน่อยก่อนในแคมป์บ้านนี่ล่ะ อืม ทั้งนี้ก็ขึ้นเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยน้ำนี่ก็ดีพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง อ๋อต โอ้โห <coughs> พูนพี่น้องเอ้ยน้ำกับบานพระไทยอยู่ มันสิหาเพียงได้นี่กำลังขึ้นมาจ้ะ มาดูเบิ่งอวนบ่อนพอสุกเพิ่น วางอวนไว้ว่าจ้าพี่น้องว่าตรงใดนี่เพิ่นบอกว่ามาเบิ่งนี่เด้อว่าอวนไปวางไว้ว่าซั่น อืม ไปอยู่ทางใดนี่มันลิบหรือบ่อวนเพิ่นนี่เนาะ มาใส่หม้องจ้ะพี่น้องทางนี้เพิ่นห้องอวนแม่ตุนก็ห้องน้ำ มาเบิ่งอวนให้เด้อว่าซั่นวางอวนไว้ ก็เลยขึ้นหูเมื่อว่าโอ้ยลูกเหยียดแอวก็เลยไปไปลุกไปเบิ่งก่อนว่า แต่อยู่ทางใดเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าถูกบ้าก็สิเน่าถิ่มหมดเลยละบ่เห็นตุนก็เมื่อยซอกหาแล้ว อืม ไปได้ไปเบิ่งข้างนั้นมีบ่ มาพี่น้องมาแม่ตูนสิพาหมุนดงอีกก่อน <laughs> แค่ปลาอยู่ก็บ่ได้อยู่เนาะ ลูกเหยียดแข้งเหยียดขาก็พากัน ย่างมาเบิ่ง สิได้ละบ่อนใดล่ะ อ๊อด เต็มหมดทางนี้ก็ คือบ่เห็นว่าอวนเพิ่นไว้ทางใดพี่น้องจ๋า อืม นู่นโอ้ยปลาปลาวันนี้มีแต่ปลากระบอก โอ้ยพ่อใหญ่เนี่ยเอาอวนไปดักว่างทางใดได้เนาะ มันปลากระบอกเต็มเลยพี่น้องจ๋า เห็นบ่ อาจจะบ่เห็นดอกเนาะมันตัวน้อยลอยในน้ำพุ่นน่ะ แต่ว่าบ่น้อยได้มองเห็นอยู่กับใหญ่อยู่พี่น้อง อืมมีแต่ปลากระบอก โพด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  เพิ่นไปว่างทางใดอวนนี่เนาะเดี๋ยวไปเดินหาอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องรอปลาอีกก่อน <coughs> บอกให้เขาไปเบิ่งอวนเพิ่นจักไว้จังใดไว้อยู่วางใดอวนเพิ่น เออ เก็บนี่ออกจากนี้ก่อน ซอกหาบ่เห็นจักอยู่ทางใดพี่น้องจ้า ผู้หนึ่งใส่อวนแล้วให้ผู้หนึ่ง ไปยามมันสิเห็นจักใด <laughs> เบิ่งก่อนมีบ่ทางนี้ คันบ่เห็นทางนี้ก็ แล้วสงสัยมันจมถือปลาหลายแล้วมันจมลงบ่หรือจังใดเนาะพี่น้อง เออโธ่ บ่เห็นเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อนข้างบ่อก่อน มาเบิ่งข้างนี้เด้อพี่น้อง โอ้แม่นอีหยังเนาะอันน่ะ อ๋อ เพิ่นว่างไว้ทางนี้พี่น้องจ๋า สงสัยถือปลาหลายแล้วมันจุ่มอวนนะมันไม่ค่อยเห็นเห็นแต่อัน อันนั้นมัน อันเป็นฟองสโนว์หน่อยเดียวพี่น้อง ไปแม่ตูนกับบ่กล้าลงได้น้ำมันลึก อืม น้ำมันลึกแม่ตูนกับบ่กล้าลงแล้วไปหาหอบบ้าน มาเห็นอยู่นี่พี่น้อง <laughs> โพดโพดพอสุก โอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพาพี่น้องมายามอวนพอสุกบอกว่าไปเบิ่งอวนนี่เด้อเพิ่นใส่ไว้ แม่ตูนก็หารอหอบ คล้องข้างเฮือนก็เลยบ่เห็น มาเห็นอยู่แจนี่พี่น้องเอ้ย ข้างสวนพี่ อืมบัดนี้ก็สิได้กลับเมื่อ นั่งทำเฮ็ดงานเฮาคือเก่าเลยพี่น้องป้ามาเห็นหมัก เขือเทศนี่คือเอิ้นว่าเขืออัน หมักแข้งคืองามแต่พี่น้องจ๋า เบิ่งในนี้นะ ดกแท้ๆโอ้ย คุณภาพพี่น้องมาหล่อเหิงแล้วเนาะ นางงามแท้ๆเนี่ยนะ เห็นบ่นั่นนะ ดกจุนพุน อยู่มาแข้งมาเขือพอสุกเพิ่นเดี๋ยวมื้อแลงสิมาเก็บ ไปหนึ่งกินพี่น้องจ๋า หนึ่งจ้ำเจียวเนาะแซ่บแท้ๆจ้ำเจียวปลาร้าจ้ำเจียวกะปิ แซ่บทุกอย่าง กล้องสั่นกล้องหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อฮันดีหมักถั่วพอสุกก็เป็นลูกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่กำลังเลย กำลังเป็นลูกน้อยอีกอาทิตย์นึงก็ได้กินแล้วจ้า แม่เห็นบ่ อืม พี่ทางในก็มีเด้อพี่น้องเข้ามาทางในพี่จ้า อืมนี่ พี่น้องจ้า ลูกนี่ใหญ่แล้วแต่ยังบ่ใหญ่หลายกำลังเป็นน้อยๆจ้ะพี่น้องจ้า อือหือ ลูกนี่แม่ตุ่นกะสิบิดก็เด้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ <laughs> มื้อนี้เข้ามา เบิ่ง เห็นจักหน่อย นี่นี่นี่ เห็นแล้ว นี่เห็นแล้วสิได้เอาของเพิ่นก่อน ไปกินกับ ตำ ข้าวปุ้นจักหน่อย อืมอืม เป็นเลยเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่ เป็นแล้วนี่ <laughs>